ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่องปวดหลัง Gaming วันนี้เราจะมาจัดอันดับเกมโปเกมอนที่น่าเล่นที่สุดนะฮะ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่คนทักมาเยอะมาก ส่วนตัวผมก็ไม่เคยได้คิดมาก่อนว่าเกมไหนมันน่าเล่นไม่น่าเล่น เพราะว่าเล่นทุกเกมอยู่แล้วนะครับ หลับหูหลับตาเล่นไป แต่ว่าพอมีคนถามเยอะก็เลยคิดว่าทำคลิปจัดอันดับทีเดียวเลยดีกว่า แล้วก็ถ้าทำเป็นไลฟ์เนี่ยจะได้มีคนช่วยคิดด้วยนะครับว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี เพราะฉะนั้นหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอที่ไม่ได้แค่ผมคิดคนเดียวนะ เอาความคิดของคนดูเนี่ยมาประกอบด้วย คือเกมโปเกมอนหลายๆเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่เก่าไงมันบางอันมันอายุแบบ ยี่สิบห้า ปีแล้วอะ pokemon Red ในยุคแรกที่มันออกอะถือว่าเป็นนวัตกรรมใช่ไหมฮะ เพราะว่าคอนเซปต์ของการจับโปเกมอนเลี้ยงให้มันเก่งแล้วไปสู้แล้วก็ไปชนะลีกเนี่ยบวกกับเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างมี plot twist เช่นแบบคู่แข่งเป็นแชมเปี้ยนหลักเป็นบอสของเกมอะไรเงี้ยสมัยนั้นอะถือว่าเป็นระดับแบบระดับ A ได้เลยอะแต่ว่าถ้าเทียบคุณภาพย้อนหลังอะมันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมองว่าในฐานะที่เป็นคนดูทั่วไปเนี่ยเราอยากจะกลับไปเล่นเกมโปเกมอนเก่าๆอ่ะอันไหนน่ากลับไปเล่นมากที่สุดเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับรวมถึงกับว่าถ้าเราเป็นมือใหม่แล้วเราไม่เคยเล่นโปเกมอนมาก่อนเลยอันไหนน่ากลับไปเล่นมากที่สุดคิดว่าอันเนี้ยน่าจะดีกว่าการมองย้อนกลับไปว่าแบบพี่ครับสมัยนั้น Gold Silver มันก็ดีนะหรือว่าพี่ครับสมัยนั้นเกมนี้มันก็ดีนะอะไรอย่างงี้นะเรามองแค่ว่าณปัจจุบันถ้าเรายังกลับไปเล่นเกมนี้อยู่อะ Quality of Life ใช้ได้ไหมกราฟิกไม่พูดถึงมากก็ได้ไม่เป็นไรยกเว้นว่าจะ lag อันเนี้ยค่อยด่ามองกันประมาณนี้คิดว่าน่าจะดีสุด เพราะฉะนั้นนะครับคอนเทนต์ในวันนี้คือจัดอันดับซึ่งอันดับเราก็จะ rank จากเริ่มจากต่ำสุดนะครับเล่นเกมอื่นดีกว่าอย่าไปเล่นเลยเกมนี้สี่เต็มสิบนะฮะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอันนี้เป็นอันเดียวที่มีตัวเลขเฉยๆแปลว่าเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้อยากเล่นก็ดีถ้าเป็นแฟนโปเกมอนอยากจะเล่นให้มันครบๆก็เล่นเกมนี้ก่อนแล้วก็ม่วนแปลว่าเล่นแล้วมันสนุกดีนะแล้วก็ม่วนหลายนะครับอันนี้คือตัวท็อปนะฮะเอาเป็นว่าอันท็อปสุดเนี่ยผมจะพยายามไม่ใส่เยอะมากเกินไปนะครับเพราะว่าเราอิงกลุ่มนะเราไม่อิงเกรดนะฮะเราอิงกลุ่มแปลว่ามันต้องมีแค่ หนึ่งถึงสอง เกมเท่านั้นแหละที่จะได้ตัวท็อปสุดนะฮะเรามาเริ่มก่อน pokemon Red Blue กับ Yellow เนี่ยจริงๆถ้าเรามองย้อนกลับไปนะฮะสมัยที่มันออกอ่ะมันคือเกมตัวท็อปด้วยการที่ว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างเก่าและระบบหลายๆอย่างบวกกับ Quality of Life ผมว่ามันยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับถ้าเทียบกับ standard เกมปัจจุบันส่วนตัวเนี่ยผมอยากจะให้ต่ำนะแต่ว่าเพื่อเป็นความคลาสสิกผมจะให้อยู่ประมาณเฉยๆแล้วกันถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะไม่ได้เป็นเกมที่แนะนำเพราะว่าถ้าจะแนะนำจริงๆอยากจะให้แนะนำเล่นรีเมคมากกว่าตัวอย่างนะครับก็คือ mechanic หลายๆอย่างอ่ะการที่พลังโจมตีพิเศษกับพลังป้องกันพิเศษมันรวมกันอ่ะทำให้โปเกมอนบางตัวมันโกงไปเลยหรือว่า การที่โปเกมอนธาตุผีธาตุแมลง ไม่ได้มีท่าโจมตีเป็นของตัวเองทำให้มันแบบใช้งานไม่ได้ ระบบธาตุมันยังไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้น mechanic การฝึกโปเกมอน การเลี้ยงโปเกมอน stat โปเกมอนยังไม่ได้ดีขนาดนั้นยังมีหลาย ๆ จุดที่บกพร่องนะฮะ จริง ๆ ผมอยากจะให้ต่ำกว่านี้นะ แต่ผมมองว่าคือมันกลับไปเล่นเพลิน ๆ ได้นะฮะ แต่มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอินขนาดนั้นแล้ว ต่อไปเป็น Gen สอง Gen สองเนี่ย อันเนี้ยหลาย ๆ คนอาจจะไม่เห็นด้วยกับผมนะ แต่ว่าการออกแบบเกมมันค่อนข้างแย่นะฮะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะให้มัน สี่ เต็ม สิบ หรือจะให้มันเฉย ๆ ดี ผมรู้สึกว่ามันต่ำกว่า pokemon Red อีก จะจะลงไปตรงนี้ก็ได้เลยนะ เพราะว่ามันบกพร่องเยอะกว่าอีกนะฮะ story ของ Gold Silver Crystal คือเขานึกว่าภาคเนี้ยมันจะเป็นภาคสุดท้ายแล้ว เขาก็เลยจัดเต็มใส่ทุกอย่างใช่ไหมครับ มี สอง ทวีป บวกกับว่ามี plot twist ตอนหลังที่ว่าเราสามารถกลับไปสู้กับ Red ที่เป็นพระเอกภาคแรก มันก็เลยดู epic ขึ้นมานะครับ แต่ว่าโปเกมอนใหม่ที่โผล่มาในภาคนี้กระจอกทุกตัว เพราะว่าเขาไม่ได้ออกแบบมาละเมียดละมุนเหมือนโปเกมอนใหม่ในภาคล่าสุด ทุกคนดูตัวอย่างก็ได้โปเกมอนแบบพวกแบบที่มันภาคสองแล้วมันกลายร่างในภาคสี่ คือมันใช้งานไม่ได้นะครับ สรุปแล้วก็คือเสน่ห์ของเกมโปเกมอนที่ว่าเราเล่นเกมนี้เพื่ออยากจะจับโปเกมอนใหม่ๆ กลายเป็นว่าเล่น Gold Silver แล้วอ่ะเราจับได้แค่ป๊อปโปอะไรพวกนี้เล่นแต่โปเกมอนภาคหนึ่งอยู่ดีอ่ะเหมือนโปเกมอนภาคสองมันเป็นแค่แบบ ดี แอล ซี เสริมขึ้นมาเฉยๆอ่ะแล้วก็ flow เกมนะครับที่ว่าเราจบโปเกมอนลีกแล้วอ่ะโปเกมอนลีกยังเลเวลแค่ สี่สิบห้า มันตลกอ่ะ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้เราไปสำรวจในทวีปที่ สอง ต่อนะฮะ ซึ่งทวีปที่สองเนี่ยเลเวลมันก็ หกสิบ กว่าๆนะครับ แต่ว่าเราไม่มีเทรนเนอร์ในการฝึกโปเกมอนให้ไปเลเวลสูงขนาด หกสิบ ได้นะฮะ เลเวลที่ฝึกได้ซ้ำบ่อยที่สุดก็คือจัตุรเทพที่เลเวล สี่สิบ ทำให้แบบมันทุลักทุเลมากๆอ่ะ เอาเป็นว่ามันดีตรงที่ว่ามันเป็นจุดที่ทำให้บริษัทโปเกมอนกับซีรีส์เนี้ยมันอยู่รอดปลอดภัยระยะยาวนะครับ เพราะว่าซีรีส์ที่สองนั้นมันทำมาดี แต่โดยรวม gameplay ไม่ได้ดีโปเกมอนใหม่ก็ไม่ได้ดี story ของทีมผู้ร้ายที่เป็นทีมร็อกเก็ตโผล่ออกมาก็ประหลาดนะฮะ มันไม่ได้มีอะไรที่แบบเป็นจุด peak เลย นอกจากตอนจบอย่างเดียวเลยนะครับ ที่เฉลยว่ามีทวีปใหม่แล้วก็มีตัวท็อปเป็นเรดนะฮะ ทีนี้เราจะเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับว่าสิ่งที่เราพยายามจะจัดอันดับกันมันคืออะไรเนาะก็คือ gameplay โปเกมอนใหม่กับประสบการณ์ที่แบบจะทำให้เรากลับไปได้รู้สึกว่ามันว้าวนิดนึงแหละ โดยในหมู่นะผมจะให้อ่า Ruby Sapphire Emerald เนี่ยผมให้อันดับดีเลยก็ได้ คือจริงๆ Emerald จะดีสุดนะครับ ส่วน Ruby Sapphire ลงมาตรงนี้ก็ได้ ผมไม่ได้ซีเรียสมาก ทุกคนจะสังเกตนะครับว่าสิ่งที่ผมบ่นในทุกอย่างที่ผ่านมาทั้ง Gen หนึ่ง กับ Gen สองอ่ะพอมาโผล่ที่ Ruby Sapphire กับ Emerald อ่ะมันแก้ได้หมดเลย ตั้งแต่การเริ่มมามีโปเกมอนใหม่ที่สามารถเอาไปใช้ได้จริง ตั้งแต่โปเกมอนเริ่มต้น สาม ตัวก็โอเคใช้ได้จริงใช่ไหมฮะ ต่อมาก็มีโปเกมอนระหว่างทางที่สามารถใช้ได้จริงเหมือนกัน ไม่ใช่แค่มีแมงมุมกระจอกกระจอกกับเต่าทองกระจอกกระจอกที่เราเอาจับไปแล้วทำอะไรต่อไม่ได้นะครับ แมงมุมกระจอกกระจอกกับเต่าทองกระจอกกระจอก มันมีแบบ Ralts ใช่ไหมฮะ ตัวพลังจิตใช้ได้จริง ในป่าแรกก็มีโปเกมอนที่ใช้ได้จริง นกในภาคนี้ก็เก่ง ไม่ใช่เป็นนกคู่กระจอกกระจอกที่ทุกวันนี้ก็ไม่รู้จะใช้ทำอะไร flow เกมก็ดี อันนี้เป็นภาคแรกด้วยนะครับที่ Ruby กับ Sapphire เนี่ย เนื้อเรื่องมีความแตกต่างกัน ตรงที่ว่าศัตรูทีมผู้ร้ายอ่ะ Ruby เป็น Magma Sapphire เป็น Aqua อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่แบบทำให้สองภาคอ่ะไม่เหมือนกันอย่างชัดเจน แล้วก็สุดท้ายแล้ว Emerald เนี่ยก็ทำให้มันสมบูรณ์แบบตรงที่ว่าเราสู้กับทั้งสองตัวเลย แล้วก็ภาคเนี้ยโปเกมอนในตำนานเนี่ยก็เริ่มมีบทบาทกับเนื้อเรื่องมากขึ้นแล้ว ไม่ได้เหมือนกับแค่ว่าลูเกียกับโฮโอที่แบบเดินเดินไปแล้วก็แบบอ้าวโปเกมอนในตำนานปลาจับไปสิแล้วก็จบจบไปโปเกมอนในตำนานจริงๆไม่ต้องจับก็ได้นะครับภาคสองอ่ะก็เดินกลับไปเล่นเนื้อเรื่องต่อได้เลย อันเนี้ยเขาเริ่มล็อกมือเราแล้วว่าจับโปเกมอนในตำนานนะเอาไปใช้ได้ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการทำ mechanic อะไรเพิ่มอีกหลายอย่าง เช่นเรื่องของ ability โปเกมอนใช่ไหมฮะ Double Battle Mechanic อื่นๆ ก็เริ่มมีเยอะแล้วเนาะการประกวดผมคิดว่าหลายๆคนคงไม่ได้เล่น อันนี้คือผมเล่นจบไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็พยายามจะคิดอยู่ว่ามันมีอะไรอีกที่แบบมันเป็นจุด peak โปเกมอนในตำนานภาคนี้ไอเรจิสามตัวเนี่ยผมบ่นนิดนึงว่ามันหน้าตาเหมือนกันมากเกินไปสมัยนั้นผมค่อนข้างผิดหวัง แต่ว่า quest การออกไปหาเรจิเนี่ยสนุกมากๆ คือมันต้องดำน้ำเอาโปเกมอนปลาวาฬกับโปเกมอนปลาโบราณมาไว้ในทีมเพื่อปลดล็อกเข้าไปในถ้ำก็ต้องไปนั่งแก้ quest ขุดดินให้มันประตูเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันมีลูกเล่นเยอะนะครับ สิ่งนี้เกมโปเกมอนในสมัยใหม่ยังไม่ยอมทำเลยนะฮะ ขี้เกียจทำแล้ว อ๋อใช่แล้วสุดท้ายก็คือ Battle Frontier ซึ่งผมมองว่าเป็น late game content ที่เล่นได้นานที่สุดแล้ว ในจำนวนเกมทั้งหมด โอเค ถ้าเราบอกว่า late game content เนี่ยเขาเพิ่งใส่มาในเอ่อ pokemon Gold Silver ที่เป็นทวีปอื่นใช่ไหมครับ แต่ว่า late game content ของอันเนี้ยมันคือไปตะลุยเรื่อยๆ คือเนื้อเรื่องแทบจะไม่มีเลยนะครับ คือเดินไปสู้กับบอส ตุ้ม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 เจอ raid จบแล้ว แต่ว่าอันเนี้ย late game content คือรัวเล่นไปได้อีกร้อยชั่วโมงอ่ะ เพราะว่ามันต้องไปแบบตะลุยด่านนู่นนี่ แต่อันนี้มันจะอยู่แค่ใน Emerald ดิ มันจะไม่ได้อยู่ใน Ruby Sapphire ต่อมานะครับ ในยุคนี้ก็จะมีโปเกมอน Fire Red กับ Leaf Green สิ่งที่ผมบ่นในโปเกมอน Red กับ Green น่ะผมรู้สึกว่า Fire Red กับ Leaf Green น่ะทำออกมาได้แก้ได้เยอะ เพราะฉะนั้นผมจะให้มันอยู่เหนือเดิมหนึ่งระดับละกัน อย่างแรกง่ายสุด post game เล่นเกมจบแล้วมีเนื้อเรื่องเพิ่ม มีหมู่เกาะเซวี่สามารถไปฝึกโปเกมอนเพิ่มได้ พอมันมาภาคนี้ท่าโจมตีโปเกมอนก็มีเยอะแล้ว ความสามารถโปเกมอนก็มีแล้วทำให้โปเกมอนหลาย ๆ ตัว มันเริ่มมีความโดดเด่นมากกว่าเดิมเนาะโดยรวมมันคือโปเกมอน Red Blue Green ที่ทำมาให้มันแบบระบบเกมมัน make sense มากขึ้นเนาะท่าโจมตีมีเยอะขึ้นโปเกมอนหลาย ๆ ตัวใช้ได้จริงมากขึ้น แล้วก็ระบบโกงๆหลาย ๆ อย่างก็ถูกตัดออกไปใช่ไหมครับ เช่นแบบโปเกมอนที่speed เร็วตีติด cri รัวๆได้ สามารถใช้ท่ารัดป้องกันไม่ให้อีกฝ่าย ตีเรากลับมาได้เลย หรือว่าการทำให้อีกฝ่ายหลับเป็นสถานะที่โกงเกินไปนะฮะถ้าเราเป็นคนใช้ระบบโกงๆใน Red Blue Green อ่ะเราจะรู้สึกว่ามันสนุก แต่ว่าถ้าเราเจออีกฝ่ายหนึ่งอ่ะทำให้เราติดชาแล้วใช้ท่ารัดอ่ะเลิกเล่นเกมแน่ๆคือมันน่ารำคาญมากนะฮะเอาอย่างนี้แล้วกันที่ผมให้ Emerald อยู่นะ จริงๆ Ruby Sapphire ควรจะอยู่ระดับเดียวกับ Fire Red Leaf Green นะ แล้ว Emerald อยู่ด้านบน แต่ว่า มันใส่ได้แค่นี้ผมก็ทำแค่นี้แล้วกันนะฮะเอาเป็นว่า ดี เอส นะครับ จะเริ่มที่ Diamond Pearl Platinum ส่วนตัวผมเฉยๆกับ Diamond กับ Pearl แต่ว่าผมชอบ Platinum สาเหตุที่ชอบ Platinum มีแค่อย่างเดียวก็คือมันมี Distortion World มีโลกของกิราทิน่าที่แค่ทำออกมาให้กราฟิกดูว้าวเฉยๆ นอกเหนือจากนั้นก็คือไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเลย flow เกมดีไหม flow เกมผมค่อนข้างโอเค แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ชอบบริบทของเรื่องได้มั้ง มันดูแบบยืดๆอะตัวเกมมันดูชิลเกินอะผมก็เลยรู้สึกว่ามันประหลาด พล็อตเนื้อเรื่องโอเคไหม ก็โอเคนะ ผู้ร้ายอยากจะทำลายโลกนะครับ อันนี้ผู้ร้ายอยากจะทำลายโลก อยากจะ reset โลกใหม่นะฮะ อยากจะเป็นพระเจ้าเลยนะฮะ แล้วก็ตัวโปเกมอนก็มีโปเกมอนเท่เยอะ ข้อเสียอย่างหนึ่งของ Diamond Pearl Platinum ก็คือมันมีโปเกมอนตัวใหม่ให้เราเล่น แต่ว่าตัวเลือกคือน้อย ผมบอกเลยว่าทีมทุกคนใน Diamond Pearl Platinum อ่ะหน้าตาเหมือนกันหมด คือมีนกเริ่มต้นนะครับ แล้วก็มีไอเสือไฟฟ้า แล้วก็มีโปเกมอนเริ่มต้นตัวหนึ่ง คือถ้าทุกคนเล่นเกมนี้เล่นซ้ำอ่ะทีมหน้าตาเหมือนกันหมดจริงๆ แล้วก็มีจุดบอดอีกอย่างหนึ่งคือโปเกมอนไฟมีให้น้อยมาก ถ้าเราไม่ได้เลือกโปเกมอนเริ่มต้นเป็นลิงไฟ Diamond Pearl อ่ะมีแค่ม้าไฟเลยนะ เทพในตำนานผมมองว่าเท่แล้วก็โอเค ถ้าทุกคนบอกว่าสเกลพลังอ่ะมันอยู่แค่ว่าแบบอันเนี้ยประจำตำบลนะฮะ อันนี้คือระดับโลกนะครับ คือควบคุมเวลาและมิติ แล้วก็โลกหลังความตายนะครับ อันนี้คือแบบเทพเจ้าและเวอร์วังอลังการมาก จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของซีรีส์ Diamond Pearl Platinum คือมีโปเกมอนในตำนานเยอะมาก เหมือนเขารู้แล้วว่ายิ่งมีโปเกมอนในตำนานเยอะเนี่ย เด็กก็จะเริ่มรู้สึกว้าว ซื้อเถอะ เท่เหลือเกิน ภาคนี้ยัดมาเต็มนะฮะ เทพในตำนานเนี่ยมีกี่ตัวเนี่ย เทพประจำแม่น้ำใช่ไหมครับ สาม ตัว ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ชอบนะครับ หน้าตาเหมือนกันเกิน ไดอัลกา พาลเกีย กิราทิน่า อาเซอุส ฮีทแทรน เครสเทเลีย ดาร์คคราย เรจิกิกัส สิบ กว่าตัวนะฮะ สิบเอ็ด ตัวได้เมื่อกี้นับมือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือโปเกมอนเก่ามันแปลงร่างได้นะครับ สมัยนี้เริ่มไม่ค่อยทำกันแล้วเนาะ หลายๆตัวที่แบบเราเล่นมา Gen หนึ่ง Gen สองอะมันแปลงร่างได้ ก็ภาคนี้มีไว้แก้การออกแบบของโปเกมอนภาคสองนะครับ ที่ทำออกมาแล้วมันไม่ complete อะหลายๆตัวใช้งานไม่ได้ เขาก็เลยทำภาคสี่ออกมา ให้โปเกมอนภาคสองแปลงร่างได้ เออมันจะได้มีการใช้งานมากขึ้น ผมคิดว่านะผมจะให้มันอยู่ประมาณอย่างเงี้ย จริงๆก็คือมีสาเหตุเดียวเลยครับ คือมันกลับไปเล่นซ้ำแล้วมันน่าเบื่อ แต่ว่าถ้าเราเป็นมือใหม่เราอยากจะเล่นอ่ะ ผมว่ามันตื่นเต้นนะ แต่ว่ามันแค่เล่นซ้ำแล้วมันน่าเบื่อ เพราะโปเกมอนตัวเลือกน้อยเกิน อ้อ แล้วภาคนี้มีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะฮะ Physical กับ Special Split ก่อนหน้านี้ถ้าโจมตีโปเกมอนน่ะ มันจะมีสายเวทกับสายกายภาพขึ้นอยู่กับว่าเป็นธาตุอะไร ธาตุธรรมดา ธาตุต่อสู้เป็นสายกายภาพทุกอย่าง ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุไฟฟ้าเป็นสายเวททุกอย่าง ภาคนี้ทำให้มัน make sense มากขึ้น คือธาตุโจมตีทุกอย่างอะไม่ว่าจะเป็นธาตุอะไรอ่ะ มันจะมีหมวดหมู่ของมัน ธาตุต่อยก็เป็นกายภาพไป ลำแสงทำลาย ต่อให้เป็นธาตุธรรมดาก็เป็นสายเวทได้ แล้วก็ใน Gen สี่ ใช่ไหมก็จะมี Heart Gold กับ Soul Silver Heart Gold กับ Soul Silver อ่ะเป็นปัญหาเดียวกันกับ Gold Silver นะครับคือเนื้อเรื่องมันอ่ะประหลาด อันเนี้ยจะเริ่มแสดงจุดบอดของการทำเกมรีเมคแล้วว่าบริษัทโปเกมอนเขาไม่กล้ารีเมคเกินเบอร์ภาคหลักมากเกินไปนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมครับปัญหาเดิมเลยคือโปเกมอนประจำภาคอะโปเกมอนภาคสองมันกระจอก ด้วย mechanic กับ flow เกมอะผมว่ามันยังประหลาดประหลาดอยู่ แต่ว่าอันนี้ยอมรับจริงๆว่ามันดีกว่า Gold Silver ธรรมดาเยอะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะให้สูงกว่าหน่อย แล้วก็สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะครับโปเกมอนเดินตามเราได้นะฮะ ต่อให้กลับไปเล่นทุกวันนี้ผมก็ยังชอบอยู่ดีนะ ผมรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วผมว่ามันควรจะอยู่ประมาณอย่างนี้นะ อาจจะอยู่แบบเฉยๆ ต้นๆ หรือว่าแบบดีกลางๆ เลยอ่ะ คือ flow เกมอ่ะผมชอบกว่า Diamond Pearl นะ ความชอบส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่า Diamond Pearl เล่นแล้วมันดูน่าเบื่อนิดนึงอ่ะ ผมว่าผมชอบเนื้อเรื่อง Gold Silver มากกว่านิดนึงนะ ถึงแม้ว่าการจัดการเลเวลมันจะทำได้ไม่ดี อย่างน้อยตัวเลือกโปเกมอนที่เราจับได้ระหว่างทาง ถ้าเรายอมเล่นตัวภาคเก่าด้วยอะไรเงี้ย มันก็ยังพอดีอยู่ปะก็เอาเป็นว่าผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณนี้นะ มันน่าจะไม่ได้มีอะไรที่ต้องชมเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะครับ ดูดูแล้วคิดว่ามีหลาย ๆ คนที่เห็นด้วย ฉะนั้นเราไปต่อกันที่ Gen ห้า Gen ห้า เนี่ยเป็น Gen ที่ไม่มีรีเมคนะครับ มีแต่ Black and White กับ Black สอง White สอง ส่วนตัวผมว่าเล่นได้ทั้ง สองภาคนะ ถ้าจะให้เลือกก็คือผมว่าผมไม่มีที่ติเลยนะ ผมว่ามันโอเคหมดเลยนะ ผมว่ามันอยู่อย่างนี้เลยนะ แต่ว่าติอย่างเดียวคือมันเป็นเกมเดียวกันอ่ะ มันแค่เปลี่ยนหน้าปกอ่ะ คือทั้ง flow เกม ทั้งเนื้อเรื่องเกม ทั้งตัวเลือกโปเกมอนทำดีหมด Black and White มีจุดบอดอย่างหนึ่งก็คือ พอมันไม่ได้มีโปเกมอนเก่าที่เราชอบแล้ว บางทีเราก็อาจจะขัดใจนิดนึงว่าแบบอยากใช้ปิกาจูจังบุ้ย อยากใช้ป๊อปโปะจังอะไรเงี้ย ซึ่งปัญหาเนี้ย Black and White สอง แก้ได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ คือเดินมาเปิดมาเจอเมรีฟเจอลูคาริโอ มีโปเกมอนเทพๆหลายๆตัว ผมว่า Black White สอง หรือ Black White ธรรมดาทุกวันนี้กลับไปเล่นก็ยังเล่นได้อยู่เลย ไม่มีข้อบ่นเลย แล้วเหมือนภาคนี้เป็น gen แรกนะฮะ ที่แอนิเมชันโปเกมอนเวลาต่อสู้อ่ะมันขยับได้นะฮะ ส่วนเนื้อเรื่องก็ไม่มีที่ติเลยฮะ ผมว่า Black and White เนื้อเรื่องดีอันดับต้นๆของทั้งหมดแล้ว ยิ่งโตมายิ่งชอบนะครับ ส่วน Black and White สอง ก็เนื้อเรื่องค่อนข้างเข้าใจง่ายมากกว่า แต่ว่า setting เท่นะ มีไปขึ้นเรือเรือบินได้ยิงเมืองเป็นน้ำแข็งนะฮะ คือ setting คือเท่มาก ระดับเดียวกับความรู้สึกของตอนที่เราเล่น Ruby Sapphire Emerald เลยที่แบบทั้งโลกอะน้ำท่วมมีแบบแดดออกอะไอเนี้ยคล้ายๆกันเลย เป็นภาคแรกที่แบบโปเกมอนในตำนานมัน รวมร่างกันแล้วแบบมีแอนิเมชันเฉพาะด้วย มี cutscene เป็นจุดเริ่มต้นของการที่บริษัทใส่ cutscene หรือเปล่า อ๋อไม่ไม่ cutscene มีตั้งแต่โฮโอลูเกียแล้ว แต่ว่าอันนี้ cutscene เท่กว่า แต่ถ้าจะให้ผมเลือกนะ Black and White สอง เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับมือใหม่ที่แบบไม่รู้จักโปเกมอนเลยในการเริ่มต้น แต่ว่าถ้าเราเป็นมือใหม่อะแล้วเราเล่น Emerald เลยอะผมว่าคนชอบ แต่ว่าถ้าเราแบบไม่รู้จักโปเกมอนมาบ้างอะแล้วเราเล่น Black and White สองอะมันจะรู้สึกตะกุกตะกักนิดนึง อ่าทีนี้ ผมว่า Gen ห้า โอเค ต่อไปเนี่ย Gen หก โห Gen หก นี่พูดกันยาวมากนะครับ คือ Mechanic ดีเทพ Quality of Life ดีเทพ แต่ว่า Flow เกมโคตรน่าเบื่อ อ่ะผมขอพูดข้อดีก่อน Mega ยังไงก็ต้องพูดใช่ไหมครับ แปลงร่าง Mega ทุกวันนี้ก็ทุกคนก็เห็นด้วยว่าเป็นระบบ Mechanic ที่ดีที่สุดในการต่อสู้แล้วนะฮะ เท่ด้วย เก่งด้วย Fairy ก็เป็นการใส่ธาตุที่ดีมากๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้โปเกมอนมังกรเนี่ยสุดยอดแห่งความโกง แล้วก็เจอแล้วคือแบบแอบเบื่อนิดนึงอ่ะ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นอ่ะไม่ได้มีอะไรดีขนาดนั้น ทีมผู้ร้ายทุกวันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะอยากได้อะไรจากการสร้างโลกใหม่ขนาดนั้น พล็อตเรื่อง เอ แซด เอ ซี ก็ดูประหลาดมาก ใส่เข้ามาทำไมก็ไม่รู้ จริงๆไม่ต้องมี เอ ซี ผมว่าเรื่องนี้ก็ดำเนินต่อได้นะฮะ แต่ว่ามีไว้เพื่อดึงดราม่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอ ซี เดี๋ยวผม recap ให้หน่อย คือหลายๆคนอาจจะจำไม่ได้ เขาคือคนที่สร้างอุปกรณ์โบราณขึ้นมานะครับในทวีปนั้นนะเพื่อหยุดสงครามนะครับ เพราะว่าเขาแค้นมากที่สงครามทำให้โปเกมอนที่เขารักเนี่ยตายไป แต่ว่าพอเขาทำขึ้นมาแล้วเนี่ยมันทำให้ตัวเขาอ่ะมีชีวิตเป็นอมตะอยู่มา สามพัน ปีแล้ว แล้วก็โปเกมอนเพื่อนเขาอ่ะถูกชุบชีวิตมาด้วยอาวุธสงครามเนี่ยก็รู้สึกเศร้าที่ฟื้นขึ้นมาโดยที่โปเกมอนตัวอื่นตายไปนะครับ ก็เลยงอนนะฮะไม่คุยกับ เอ ซี ไป สามพัน ปีอะไรเงี้ย ซึ่งก็แบบใส่มาทำไมวะอะไรเงี้ยเนาะ คือภาคเนี้ยเป็นภาคเดียวเลยมั้งที่ผมรู้สึกว่าทีมผู้ร้ายอ่ะแปลก คือจุดยืนมันแปลกแล้วแต่ว่าแบบแนวคิดอ่ะก็แปลก แล้วก็สิ่งที่ต้องบ่นที่สุดนะครับคือความง่ายของเกมนะฮะ คือเกมนี้แทบจะไม่มีความท้าทายอะไรอยู่เลยนะฮะ หัวหน้ายิมสุดท้ายมีโปเกมอนน้ำแข็ง ซึ่งเป็นธาตุที่กระจอก แล้วก็มีโปเกมอนอยู่แค่สามตัว สามตัวกับยิมสุดท้ายอ่ะคือห่วยมากอ่ะ จตุรเทพก็เป็นจตุรเทพที่ค่อนข้างง่าย เรียกว่าง่ายเลยหลับตาเล่นยังได้เลย เรียกว่าง่ายเลยหลับตาเล่นยังได้เลย เพราะฉะนั้นนะครับ gen เนี้ยผมจะให้มันอยู่ สี่ เต็ม สิบ หรือว่าจะให้เล่นเกมอื่นดีกว่าก็ได้ แต่ว่าถ้าทุกคนบอกว่าพี่ครับผมชอบระบบ Mega มาก ยังไงผมก็ไม่ยอมหรอกให้ gen นี้อยู่ระดับเนี้ย ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าชอบ Mega ไปเล่น Omega Ruby Alpha Sapphire ดีกว่านะฮะ ถ้าเราบอกว่าข้อเสียอย่างเดียวของ X กับ Y คือเนื้อเรื่องที่มันง่ายเกินไป เราก็จะกลับมาสู่ Ruby Sapphire ที่เนื้อเรื่องมันดี บวกกับมีการผูกเนื้อเรื่องใหม่ให้มี Mega เหมือนจะมีจุดด้อยอย่างหนึ่งคือยื่นโปเกมอนในตำนานลาติออสกับลาติอาสให้เราแบบฟรีๆ โดยที่แบบอีหยังวะ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นผมว่ามันโอเคนะ มีอะไรที่ต้องติไหม ผมว่า Omega Ruby Alpha Sapphire โอเคนะฮะ แต่ว่ามาถึงยุคนี้ผมอะคุ้นชินกับการเล่นโปเกมอน gen เก่าที่แบบมัน speed เร็วๆอะ อันเนี้ยมี cutscene บ้าง กว่าจะโหลดท่าโจมตีแอนิเมชันต่างๆ มันนานนะฮะสำหรับผมรู้สึกว่ากลับไปเล่นแล้วมันหงุดหงิดใจนิดนึง แล้วยุคนี้ก็เป็นยุคแรกนะครับที่คนอ่ะเริ่ม request แล้วว่าขอปุ่มข้าม cutscene ได้ไหมขี้เกียจอ่านขี้เกียจรอดูแล้วมันเล่นซ้ำแล้วมันเบื่อ ผมให้มันอยู่ประมาณอย่างนี้ดีไหมอ่าอย่างนี้ก็ได้อ่าประมาณเนี้ยผมยังให้ Fire Red Leaf Green ก่อนแล้วกัน มันก็เล่นซ้ำได้นะ คือผมมองว่ามันคือ Gen สามอะที่เนื้อเรื่องมันยืดนิดนึง แต่ว่าภาพสวยกว่า แล้วก็มี mechanic Mega แล้วก็ไม่มี post game ถามว่ามันควรจะดีเท่าไหม ผมผมผมก็ไม่กล้าให้มันดีเท่านะ ผมให้แย่มาก เขาไม่มีเมกาฟลายกอน ทุกวันนี้คนก็ยังอยากได้ ผมว่าความยากของเกมอ่ะ ไอ้ XY อ่ะเป็นอันแรกที่ทำประหลาด แต่ว่าช่วงหลังๆอ่ะผมว่า Sun and Moon อ่ะทำดีนะฮะ Sun and Moon อันแรกอ่ะผมให้จริงๆให้เล่นเกมอื่นดีกว่าก็ได้นะ แต่ว่าให้อันนี้ไปเถอะอ่ะผมให้ดีกว่า XY ผมให้ดีกว่า XY เพราะว่าตัวเลือกโปเกมอนมันเยอะเล่นแล้วมันดี แต่ว่า cutscene เยอะกว่าจะเจอโปเกมอนเริ่มต้น ผมว่าเล่นไป ห้า นาที สิบ นาทีอ่ะเพราะว่าแอนิเมชันเยอะมากเดินไปพูด แล้วก็แบบพยายามจะยัดมุกมาเยอะเกินไป ทั้งๆที่ไม่ได้รู้สึกตลกอะไรเลย อันนี้มีจุดเด่นตรงที่ว่า หนึ่ง คือตัวเลือกโปเกมอนน่ะมันน่ารักและมันดีด้วยนะ คืออันนี้เป็นภาคแรกใช่ไหมครับ ที่มีการแนะนำ Regional Form ร่างประจำภาค ซึ่งเป็นคอนเซปต์ที่ดีมาก ส่วนตัวผมมองว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดีกว่าเมกาอีก อย่างที่ สอง คือไม่มีระบบยิม ก็ใช้เป็นระบบ trial อะไรก็ไม่รู้การทดสอบการทดลองอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งก็เป็นระบบการตีบอสที่ผมว่าก็โอเคนะฮะ พอกลับไปเล่นซ้ำแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่ามันยากอยู่ ติดอย่างเดียวเกมมันช้าเกิน ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันทำมาให้เล่นได้เร็วมากขึ้นใน Ultra Sun Ultra Moon นะฮะ ถ้าบอกว่า Sun Moon อ่ะเนื้อเรื่องช้าแล้ว Ultra Sun Ultra Moon อ่ะควรจะขึ้นมาแล้ว อันเนี้ยเหมือนเดิมคือผมอ่ะส่วนตัวแล้วแค่ไม่ชอบเกมสามมิติที่มันดำเนินเกมค่อนข้างช้า ต้องเดินไปต้องมานั่งคุย มีสลับ cutscene ไป แต่ว่าทั้งความยากเกม ทั้งตัวเลือกโปเกมอน ทั้งพล็อตเนื้อเรื่องที่ว่าแบบมีทีมผู้ร้ายอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ระบบที่แบบไปเข้า Ultra Wormhole เพื่อจับโปเกมอนในตำนานอ่ะผมโอเคหมดเลยนะ ติดอย่างเดียวคือเกมมันดำเนินช้า แล้วก็ความยากของเกมที่เมื่อกี้ผมบ่นว่า X and Y อ่ะมันทำมาให้เด็กเล่นเกมมันเลยง่ายเกิน ผมว่าใน Ultra Sun Ultra Moon อ่ะเขาเจอจุดแล้วว่าจริงๆแล้วไม่ต้องออกแบบเทรนเนอร์ศัตรูให้มันง่ายก็ได้ เราแค่ใส่ mechanic อื่นเข้าไปช่วยให้เทรนเนอร์เล่นได้ง่ายมากขึ้น ก็จะมีพวกแบบ Rotom Power อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งจริงๆ Rotom Power คืออยากจะด่าเต็มที่แล้ว ถ้ามีปุ่มเร่ง speed กับปุ่ม cutscene จะดีที่สุดแล้ว ใช่ คือถ้ามันมีปุ่มเร่ง speed กับ cutscene นะ ผมให้มันขึ้นไปอยู่ระดับเดียวกับ Emerald เลย ผมยอมเลย Ultra Sun Ultra Moon เพลินอยู่นะ คือมันมีระบบหลายอย่างมากที่ทำให้แบบเราเล่นซ้ำได้นะครับ อีกอันนึงที่ผมไม่ได้พูดนะ แต่ว่ามันผมรู้สึกว่ามันสนุกมากนะครับ คือระบบ Island Scan คือทุกคนอ่ะสามารถใช้ Nintendo ทรี ดี เอส อ่ะในการสแกนรหัส คิว อาร์ Code อ่ะเพื่อปลดล็อกโปเกมอนใหม่ในแต่ละเกาะแต่ละพื้นที่ได้ ซึ่งมันจะเป็นโปเกมอนแบบโปเกมอนเริ่มต้นภาคเก่าอะไรเงี้ยโปเกมอนหายากอ่ะแล้วมันทำให้เราจัดทีมได้สนุกมาก แล้วก็เหมือนเดิมครับ ระบบออนไลน์ก็ยังคงดีเหมือนเดิมเลย แล้วตอนจบเหมือนมีไปสู้กับ Red อีกป่ะ Battle Tree อะไรไม่รู้อะแต่ว่ายุคนั้นผมไม่ค่อยได้เล่นละเออแล้วก็มี Necrozma เป็นบอสโปเกมอนอีกนะครับผมว่าก็เท่ อ๋อ สุดท้าย <laughs> มีระบบโปเกไรเดอร์ป่ะ ที่เป็นโปเกมอนเดินทางตามเรามาได้นะครับ คือทิ้งระบบ เอช เอ็ม ไปหมดเลยนะฮะ สุดท้ายแล้วควรจะทำมานานแล้วเนาะ เพราะว่า เอช เอ็ม มันเป็นระบบที่เก่าอ่ะ คือสอนท่าให้กับโปเกมอนโดยที่กลับไปใช้ท่าเก่าไม่ได้อะประหลาดมาก แล้วก็ feeling ของการขี่โปเกมอนจริงๆอะนะฮะ สนุกมากครับ จริงๆ โต้คลื่นก็เป็นระบบที่ผมชอบนะฮะ ถ้าไม่มีโรตอม ถ้าเกมมีปุ่ม skip cutscene ถ้ามีปุ่ม fast forward ผมให้เต็มแล้วนะ ทีนี้ไปไหนต่อเนี่ย โอ้ let's go let's go ผมชอบนะ ผมบอกเลยผมชอบมากเลย ทุกวันนี้ถ้าใครถามว่าอยากจะเล่นคันโตเล่นอะไร ผมแนะนำ let's go นะ ผมชอบอยู่ สอง อย่าง หนึ่ง คือมันน่ารัก สอง คือมีโปเกมอนเดินตามได้อ๋อแล้วมี สาม ด้วย จับโปเกมอนด้วย mechanic ใหม่นะครับ เดินไปแล้วโปเกมอนออกมาให้เราวิ่งพุ่งเข้าไปสู้สำคัญสุดคือเกมไม่ lag จริงๆผมชอบ Let's Go แต่ว่ามีข้อเสียอยู่บางอย่างเนาะ อย่างแรกคือระบบการ level up ของเรานะฮะ มันไม่เหมือนกับระบบการ level up ทั่วไป คือเราต้องไปจับโปเกมอนให้เยอะมากๆ มันทำให้ความยากแล้วก็ความท้าทายของเกมมันจากสิ่งที่ว่าแบบเราแค่ get good อะเราเล่นให้เก่งอะ skill issue อะกลายเป็นว่าเราต้องไปฝึกด้วยการจับโปเกมอนป่าเยอะๆ ซึ่งผมคิดว่ามันแบบประหลาดนิดนึง แต่ว่าถ้าเราคุ้นแล้วก็โอเคอยู่ บริษัทโปเกมอนเริ่มรู้แล้วว่าออกแบบเกมยังไงให้มันยากสำหรับคนเล่นทั่วไปได้ แล้วก็ให้เด็กเล่นได้ด้วย ซึ่งก็คือ หนึ่ง เรียกผู้เล่นคนอื่นเข้ามาช่วยได้นะครับ ใช้ สอง จอย สอง คือปิกาจูกับอีบุยเนี่ยมีท่าพิเศษอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ ยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งนะฮะ คือให้ตัวโกงมาแต่ว่าไม่เป็นไรไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องใช้ แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกต่างๆ การแต่งตัวอะไรพวกนี้ผมชอบหมดเลย ไม่มี post game ใช่ Let's Go ไม่มี post game post game เขาคือแค่ไปสู้กับ Master Trainer ก็คือจะเป็นเทรนเนอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนที่จะใช้โปเกมอนตัวนั้นน่ะ แล้วเราต้องเอาโปเกมอนตัวนั้นน่ะไปสู้ให้ได้นะฮะ เอาเป็นว่าผมอ่ะชอบ Let's Go นะ แล้วมันก็ไม่ได้ยืดเนื้อเรื่องไม่ได้ยืดมากเกินไปด้วย แต่ว่าเข้าใจแหละว่าแบบพอเทียบกับเกมอื่นๆแล้วอะตัวเลือกโปเกมอนก็น้อย เพราะว่ามีแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว โปเกมอนต่างๆ ก็แบบมันก็ใช้มาเยอะแล้วมันก็เริ่มเบื่อแล้วอะโอเคโอเค ถือว่าเป็นความชอบส่วนตัวแล้วกันว่าถ้าเป็นผมให้อะผมจะให้อยู่สูงขึ้นมาหน่อย แต่ว่าถ้าดูจากมุมมองคนทั่วไปอะผมว่าก็โอเคอยู่แล้ว อันนี้แล้วแต่คนนะครับ คือคือถ้าทุกคนไม่ได้มา mechanic เกมที่มันไม่เหมือนกับโปเกมอนอะจะให้สูงกว่านี้ก็ได้นะ ผมว่ามันสนุก แล้วผมว่ามันเป็นเกมโปเกมอนยุคใหม่ไม่กี่อันนะครับที่เล่นแล้วไม่รู้สึกขัดใจ ต่อมา Sword and Shield เป็นเกมที่ทุกวันนี้ถ้าคนถามผมว่าผมเพิ่งเริ่มเล่นโปเกมอนใหม่ ผมจะเล่นจากภาคไหนดี ผมจะให้เล่น Sword and Shield นะ แต่ผมให้อยู่แค่นี้พอ เพราะว่า Sword and Shield มันสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว เนื้อเรื่องมันยืดนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ยืดจนน่ารำคาญ น่ารำคาญมีอย่างเดียวคือไอ้เพื่อนเราอะไรก็ไม่รู้จะท้าสู้บ่อยไปไหน Sword and Shield มันมีจุดยากก็คือลีออนใช่ไหมฮะลีออนยาก ทีมผู้ร้ายกระจอกไปหน่อย ซาวแท็กดีสุดๆ ใช่คุณนิกก็พูดถูก ผมชอบ Sword and Shield อยู่ สอง อย่าง อ่ะสามอย่าง หนึ่ง คือตัวเลือกโปเกมอนสุดยอดมากๆครับ feeling ที่ว่าแบบเราเลือกได้เยอะมาก สอง คือตรง Wild Area พื้นที่ตรงกลาง map อะที่มันเป็นกึ่งกึ่ง Let's Go กึ่งกึ่งโปเกมอนเก่าอะผมว่าไอเนี้ยทำได้ดีที่สุดแล้ว แล้วก็ไม่ lag ด้วยนะ แล้วก็ flow เกมก็ไม่แย่นะครับ Quality of Life ก็คือดีสุดๆแล้วอะจุดบอดอีกอย่างหนึ่งของ Sword Shield คือ Post Game เนาะเนื้อเรื่องหลังจบเกมของ Sword Shield คือแค่เหมือนมี สอง อย่างป่ะไปไปแข่งทัวร์นาเมนต์ตัวที่มันเป็นดาบกับโล่อะไอตัวประหลาดประหลาดอะ Sordward กับ Shielbert อะนั่นก็แบบทำมาทำไมก็ไม่รู้นะฮะ อ๋อใช่ เพราะว่าเขาจะดันให้เราไปเล่น ดี แอล ซี ถ้ารวม ดี แอล ซี นะฮะ เนื้อเรื่องคือก็ไม่มีข้อกังขาแล้วคือโอเคสุดแล้ว เพราะว่ามีอะไรให้ทำเยอะ แล้วก็โปเกมอนตัวเลือกคือเยอะมาก ระบบการต่อสู้ feeling มันมากครับ เพราะว่าสู้ในแบบสนามต่อสู้ แต่ว่าระบบจริงๆก็ตลกตลกนิดนึง แล้วก็อันเนี้ยไม่ต้องพูดแล้ว เล่นเกมเก่าดีกว่า แต่ว่า Brilliant Diamond Shining Pearl ยากนะ ชิโรนะนี่คือยากเลยนะ คือทุกคนจำได้ไหมว่าปัญหาเก่าของ Diamond Pearl คืออะไร ตัวเลือกโปเกมอนไม่ดี โปเกมอนทีมเราเล่นซ้ำตลอด โปเกมอนไฟก็เหมือนเดิม เกมนี้ก็ไม่ได้แก้อะไรเลยนะ มีระบบใต้ดินแต่ก็เล่นยากเหลือเกิน จับยาก แล้วก็เหมือนกับ mechanic หลายๆอย่างก็ปรับมาทำไมก็ไม่รู้ ไม่เห็นจะเล่นอะไรได้เลย แต่ว่าอันนี้ผมให้เป็นความหวังทุกคนนะฮะ เกมเนี้ยมันเหมือนจะใช้แพลตฟอร์ม Unity อะไรปะซึ่งมันเป็นแพลตฟอร์มการทำเกมที่นัก ROM hack ต่างๆอ่ะบอกว่าทำได้ง่าย แปลว่าในอนาคตอ่ะถ้าเราบอกว่าปัญหาต่างๆ มันอยู่แค่ว่า mechanic เกมกับระบบการ setting หลังบ้านอ่ะผมว่าคนทำ ROM hack อ่ะทำให้ดีขึ้นได้ ตอนนี้มันมีอันนึงชื่อว่า Luminescent Platinum ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นมาก ทีนี้ทุกคน Pokemon Scarlet Violet เอางี้แล้วกันคือที่ผ่านมาผมไม่เคยให้คะแนนทางด้านกราฟิกเลยนะฮะกราฟิกไม่เคยมีเกี่ยวข้องเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเกมมันยุคไหนปีไหน แต่ว่ากรณี Let's Go อ่ะมันเป็นกรณีที่กราฟิกอ่ะมันทำให้การเล่นเกมมีปัญหา แต่ผมไม่เคยเล่นบน emulator นะผมก็เลยไม่รู้อ่ะแยกทีละอย่างก่อนแล้วกัน เนื้อเรื่องผมชอบเนื้อเรื่องมาก โดยเฉพาะเนื้อเรื่องของอาเวนความยากของเกมจตุรเทพกับแชมเปี้ยนจตุรเทพสนุกแชมเปี้ยนกระจอกเกิน แถมจตุรเทพกลับไปสู้ซ้ำไม่ได้ด้วย แปลกมาก แต่ซาดะกับทูโร่สนุก ผมชอบ Quality of Life ก็ดีนะโคไรดอนกับมิไรดอนทำได้ทุกอย่าง อันนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าให้โปเกมอนในตำนานมาตอนต้นเกมประหลาดประหลาดแต่ว่าอันนี้ผมไม่เป็นไร ถ้ามันทำแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวผมไม่เป็นไร ถ้าหลังจากนี้ยังทำซ้ำก็อีกเรื่องหนึ่งผมว่าสุดท้ายอ่ะพอมันกระตุกแล้วมันกราฟิกมันไม่ได้อ่ะมันก็แบบไม่สามารถแบบไปสูงได้เออให้ประมาณนี้แล้วกันไม่อยากจะให้ต่ำเกินคือมันมีหลายจุดที่มันดีนะแต่แค่พอมันเล่นในกราฟิกนี้ไม่ได้มันก็เลยมีปัญหาไม่มีอาเซโอสอ่าทำก็ได้ตอนแรกกะว่าจะไม่ทำแต่ว่าคือมันไม่ใช่ mainline ไงผมก็ไม่ค่อยอยากจะจัดให้ Legend Arceus ส่วนตัวผมชอบคอนเซปต์ดีเดินไปเจอโปเกมอนป่าแล้วไม่ต้อง battle ด้วยปาบอลจับได้ด้วยสนุกขี่โปเกมอนหลบหลีกได้ก็เป็น Quality of Life ที่ดีแต่ว่าระบบตีบอสมันไม่ใช่ main series หลักอะผมว่ามันแปลกแล้วผมไปลองอ่านความคิดเห็นคนหลายๆคนแล้วก็รู้สึกว่าระบบสู้กับบอสอะมันใหม่มันแปลกแต่ว่ามันไม่ได้สนุกคือผมมันไม่กล้าให้สูงเกินนะครับผมว่าถ้าจะให้อะผมว่าให้อยู่ประมาณตรงเนี้ยเพราะว่าอันนี้ผมก็รู้สึกจริงๆนะว่าเวลากลับไปเล่นใหม่อะมันมีหลายส่วนที่มันแบบมันดูยืดๆเกินความจำเป็นอะส่วนตัวผมชอบแต่ว่าถ้าจะเอาจากคอมเมนต์คนทั่วไปอะส่วนมากจะคอมเมนต์เรื่องของระบบตีบอสนะฮะมีคอนเทนต์จับโปเกมอนในตำนาน post game ใช่ไหมสู้กับโวโลก็เป็นเนื้อหาที่ดี Mystery Dungeon ผมก็ชอบสรุปก็คือนะผมว่ามันเป็นเกมที่ดีนะตั้งใจทำมากๆก็ติดระบบตีบอสมันตลกแล้วก็กลับไปเล่นครั้งที่สองมันดูน่าเบื่อนิดนึง วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาดูนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า ขอทุกคนมีความสุขมากๆครับ ฝันดีครับ สวัสดีครับ